อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม พาเพื่อนๆมาดูผักสลัดของผมครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง โตเร็วไหมอะไรไหม เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า เอ่อผักสลัดของผม เอ่อเหมือนผมได้ปรัชญาปรัชญาชีวิตจากผักสลัดเหมือนกันนะครับ เอ่อผักสลัดของผม ปลูกวันเดียวกัน ดินแบบเดียวกัน สภาพแสงแบบเดียวกัน ให้น้ำให้ปุ๋ยแบบเดียวกัน แต่มันก็ยัง โต ไม่เท่ากันเลยครับ บางต้นก็โตสวยงามมาก บางต้นก็ยัง เอ่อ ไม่ยอมโต ยังเป็นใบเล็กๆอยู่ บางต้นก็จะเขียวใบใหญ่มาก เห็นไหมครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เออ มันเหมือนคนเราเลยนะครับว่า ต่อให้ เราเกิดมาในสภาพ พื้นที่เดียวกัน แต่ อะไรเดียวกันอะไรต่างๆ การเลี้ยงดูที่อาจจะเหมือนกัน แต่บางทีก็ อาจจะเติบโตมาในสภาพจิตใจที่ไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อในแต่ละชีวิตในแต่ละเส้นทางของแต่ละคน เอ่อล้วนแตกต่าง ล้วนมีความที่มันไม่เหมือนกัน ต่อให้บางต้นของผักสลัดบางต้น โตมาก แต่อีกบางต้นก็อาจจะค่อยๆโต แต่ก็มันก็ไม่ได้หมายความว่า เอ่อต้นที่ไม่โตมันจะ ไม่โตไปมากกว่านี้ หรือต้นที่โตแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อมันก็เหมือนว่าว่าไปก็เหมือนชีวิตคนเรานะครับว่า ทุกคนล้วนแตกต่าง ทุกคนล้วนมีอะไรเป็นของตัวเอง ทุกคนล้วน อาจจะมีศักยภาพที่ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะเก่งมาก บางคนอาจจะฉลาดตั้งแต่เกิด หรือบางคนอาจจะ ต้องใช้ความพยายามใช้ความขวนขวาย เพื่อให้ได้มันมา เพราะนั้นเช้านี้ผมก็เลยจบ จบปรัชญาประมาณแค่นี้ แค่ พาเพื่อนๆมาดูผักสลัดที่ที่มันเติบโตมากขึ้น จากสภาพแสงเดียวกันดินเดียวกันน้ำเดียวกันปุ๋ยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของ AiSarn ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูว่าผักสลัด ต้นโตเป็นยังไงเนี่ยครับเห็นใบไหมครับว่าใบใหญ่มาก เปรียบกับต้นนี้อยู่ข้างๆกันแท้ๆแต่การเติบโตก็ยังเติบโต ไม่เท่า หรือเลยไปข้างนี้ เห็นไหมครับ คือแต่ละต้นมันก็จะมีสไตล์ของตัวมันเอง การเติบโตก็จะแตกต่างกันไป โอเคครับอันนี้มันเป็นกินคอล่อนะครับเป็นผักสลัดกินคอล่อ โอเคครับ ยังไงก็ สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ